อ้าวสวัสดีครับ
สวัสดีคร
สัวัสดีอีกครั้งนะครับ
บ
วันนี้เป็นเทปที่2นะครับที่
ครับ
ถ่ายภาพและเสียงนะครับ วันนี้ ค่อนข้าง perfectly น่าจะประมาณสัก 80%
ครับ
นะครับ เพียงแต่แค่ลงเรื่องของ
ตัวรถ
ตัวไอ้นะไออุปกรณ์ตกแต่งทางด้านฝ่ายขายเท่านั้นก็จบแล้วนะครับ โอเควันนี้ในฐานะที่ผมมาที่ Vespa Bangbon by Emperor นะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มาชมหน่อยว่าความพร้อมของเราเป็นยังไงบ้าง จากเมื่อกี้นี้ถ่ายด้านนอกมาเรียบร้อยแล้ว อันนี้ฝ่ายขายครับ
ครับ
น้องบุ๊กนะนี่น้องบุ๊กคือเป็น
ใช่ครับ
GM ที่นี่ครับ
ครับ
ฝ่ายขายเป็นไงบ้างตอนนี้พร้อมยังครับ
ฝ่ายขายนะตอนนี้นะครับก็
เดินรอบๆดูนะ
ในส่วนของตัวการตกแต่งนะครับก็เหลือแต่แค่เฟอร์นิเจอร์ลงแล้วก็รถลงก็พร้อมบริการลูกค้าทุกท่านแล้วนะครับก็สำหรับตัวบริเวณตัวรถตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของเคาน์เตอร์นะครับถ้าเกิดลูกค้าท่านใดที่มาก็อาจจะมาติดต่อทางด้านตรงนี้นั่นเองนะครับบริเวณตรงนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวนั่งเซ็นไฟแนนซ์นะครับหรือเอกสารนั่นเองนะครับแล้วก็อาจจะมีตัวโชว์นะครับเป็นแท่นรถวางจอดนั่นเองนะครับทางด้านนู้นก็อาจจะเป็นในส่วนของ
ครับ
เรียงตัวรถนะครับในการจอดนะครับส่วนวอลเปเปอร์นะครับในส่วนฉากตรงนี้ที่เป็นอิฐนะคลาสสิกเลยตรงนี้ก็อาจจะเป็นในส่วนของตัวโชว์รถอาจจะเป็นตัวรุ่นพิเศษนะครับหรือว่าอะไรสักรุ่นหนึ่งที่เราจะจัดแสดงตรงนี้นั่นเองนะครับ
หรือธีมของเวสป้านะครับจะเป็นธีมสไตล์แบบ
ครับ
เทาดำนะครับกับสีครีมขาวๆ
ครับ
อันนี้ธีมจะเป็นอย่างนี้แบ่งคนละครึ่งไม่ว่าจะมองด้านกำแพงเห็นป่ะจะธีมจะเป็น
ครับ
ดำ สไตล์ดำเทาแล้วก็ขาวนวลนะครับหรือฝ้าเพดานเขาแบ่งกันอย่างนี้เลยอันนี้คือธีมของเขาอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวตรงกระจกก็จะมีการแปะ ชื่อของเวสป้านะครับแล้วก็ด้านนอกก็เหลือแค่เฉพาะ แบรนด์ชื่อ Vespa Bangbon Vespa Bangbon by Emperor นะครับตรงนี้ก็เป็นด้านฝ่ายขายนะครับเดี๋ยวรถ
ครับ
เวสป้าที่เป็น modern classic scooter นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็น colorful นะครับมีหลายสีมากเลยนะครับพอมาจอดเรียงกับธีมของ VI ขาวดำอย่างเงี้ยโอ้โหแม่งโคตรสวยเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วเดี๋ยวตรงนี้ก็จะเป็น ตัวโชว์นะครับเป็นเรื่องของ
ครับ
เรื่องการโชว์ได้เดี๋ยวมาดูเรื่อง after sale หน่อยโอ้โหผมไปดูแล้วติดตั้งได้ดีมากเลยมาดูนิดนึงครับอันนี้คืออะไรฮะน้องนุ๊กที่รับรถนั้น
อันนี้เป็นในส่วนของที่รับรถครับ
โอ้โหนี่เสร็จละ สวยมากธีมก็สวยมากเลยฮะ
ก็ถ้าเกิดใครมาติดต่อก็อาจจะต้องติดต่อตรงนี้นะครับจะมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลอยู่นั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของ ด้านนู้นนะครับจะเป็นในส่วนของตัวช่องบริการนะครับซึ่งมี 2ช่องให้เลยนะครับ
ครับ นี่เป็นลิฟต์ยกรถนะครับสวยงามมากเป็นสีดำนะฮะตัดเงินนะฮะเข้ากับธีมเขานะ
ครับ ใช่ครับ
ขอบเหลืองนะครับนี่ครับเป็น VI เขาเลย
จะเป็นลิฟต์ไฟฟ้าครับจะไม่ใช่เป็นปั๊มลมแล้ว ถ้าเป็น
นี่ไฟฟ้านะครับ
สมัยก่อนจะเป็นปั๊มลมครับ
รถก็จะนี่รถ
ครับ
ยกขึ้นแล้วก็ซ่อม
ใช่ครับ
นะครับ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้ปั๊มลมครับ
ปั๊มลมนะฮะปั๊มลม
ใช่ สายปั๊มลมก็มี2จุด
นี่ครับ 2จุดนะครับ
นะครับก็สามารถแบบลาก
อันนี้คือแท่นวาง
ได้ยาวเลยนะครับ
โอเคเยี่ยมแม่นครับเครื่องมือวิเคราะห์ระบบไฟฟ้าและหัวฉีดนะครับ
ใช่ครับ
เพจิโอใช่ไหม
ใช่ครับ
ชื่อว่าอะไรนะฮะ
เกียร์ GO ครับ
เพจิโอเป็นบริษัทแม่นะครับ Vespa นะครับ ใช้ PADS นะครับเครื่องมือสำหรับศูนย์บริการมาตรฐานคือเป็น Diagnose นะครับนะ
ครับ
อันนี้เรามาตรฐานจริงไม่ต้องไปซ่อมอู่นอกเลยนะครับเขาไม่มีเครื่องมือนะครับในการทำ
ครับแล้วก็เวลาตัวรถนะครับที่จะมาใช้บริการกับทางโชว์รูมเรา
มีการหุ้ม
ใช่เราก็จะมีในส่วนของตัวหนังนะครับหุ้มตัวรถ
นี่ ต้องมีการหุ้มนะครับไม่ให้มันเป็นรอย
ใช่ครับ
นี่คือมาตรฐานของเขาจริงๆมาดูบาร์ต่อนี่เครื่องมือของโวลต์
มี3สีเลย
วัดไฟนะฮะเรื่องบอกไฟอันนี้เครื่องเจีย
วัดไฟครับ
เครื่องมือพิเศษต่างๆนะครับผมมีหมดเลยฮะสกรูน็อตมีหมดเครื่องตวงมีหมดทุกอย่างนะฮะนี่ ครบ นะครับท่อเทอดูดหมดมีบอร์ดข่าวสารเทคนิคอัตรากำลังคนนะข่าวสารลูกค้ามีหมดนะครับอันนี้คือ ความพร้อมของด้าน after service sale นะครับดูความเป็น modern classic เขาสิครับหลอดไฟเขาออกแบบได้สวยงามมากเลยนะครับ
ใช่ครับ
รู้เข้ามาข้างในหน่อย
อันนี้มาด้านหลังครับ
นี่
ในส่วนของ
จะมีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับแต่ลูกค้าโดยตรงเลยนี่ แล้วนี่เป็นห้อง
ห้องอะไรครับ
อะไร
ครับ
นี่ครับอะไรผมถือว่า ชั้นโอ้โหหลายชั้นมากแล้วขนาดนี้ถือว่าใหญ่นะครับถือว่าใหญ่เพราะว่าอะไรของรถมอเตอร์ไซค์หรือรถจักรยานยนต์2ล้อสกูตเตอร์คลาสสิกเนี่ย
ครับ ใช่ครับ ครับ
รถคันเล็กอะไรเป็นชิ้นเล็กๆแต่อย่างนี้ถือว่าห้องใหญ่นะ
ใช่ครับ
ห้องใหญ่มากเลยนะครับ
ครับ พร้อมรองรับลูกค้าทุกท่านเลยครับ
โอเค ก็ได้นะครับผม โอเค
โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปในส่วนของตัวด้านหน้ากันแล้วกันนะครับ
ก็คงไม่มีอะไรละ
ครับ
ก็คือว่าอันนี้ก็บอกลูกค้าว่าเราพร้อมนะบุ๊กนะ
ใช่ครับ
ก็เรามั่นใจว่า vespa Bangbon จะเปิดน่าจะต้นเดือนนี้เร็วๆนี้ตอนนี้เรารออย่างเดียวคือ
ครับ
การการันตีนิดหนึ่งนะครับแล้วก็จะจบรถจะลงได้ทันทีเลยพร้อมไหมครับบุคลากรทางด้านฝ่ายขาย
ครับ ใช่ครับ พร้อมแล้วครับ
service พร้อมไหมครับ
พร้อมแล้วครับ
นี่ครับ GM ให้ความมั่นใจนะครับ
ครับ
ทุกอย่างพร้อมใช่ไหมฮะธุรการงานบริหารทุกอย่างพร้อมนะ
ใช่ครับ
โอเค ลูกค้าไปดูที่ไหนได้ครับ
ก็ลูกค้านะครับสำหรับใครที่กำลังหารถเวสป้านะครับสกูตเตอร์คลาสสิกนะครับก็เข้ามาที่ Facebook ของเราได้นะครับที่ Vespa Bangbon by Emperor นั่นเองนะครับก็จะเจอ ในส่วนของตัว Facebook ของทางโชว์รูมเรานะครับหรือในช่องทางของทาง YouTube นะครับก็พิมพ์ Vespa Emperor นั่นเองนะครับ
ดีครับบุ๊กบอกเบอร์โทรศัพท์เผื่อลูกค้าจะ place order ตอนนี้เลย
เบอร์โทรศั พท์นะครับ 0986655299 นะครับย้ำอีกครั้งครับ 0986655299 นั่นเองนะครับผมยินดีให้บริการ 24 ชั่วโมงเลยนะครับ
ได้ครับ ความเป็นความทันสมัยความเป็นVI ที่ดีนะครับการขายที่ดี After Sale ที่ดีแล้วผมเป็น Emperor Group ผมต้องการแบรนด์นี้จริงๆแบรนด์ Vespa ที่ผมชอบนะครับเห็น Vespa X กับ X อะไร X กับ Dior
ใช่ครับ
ทำหนังเรื่องลูก้าโอ้โหดังมากเลยผมดีใจครับก็ขอบคุณท่านผู้บริหารที่ให้เรามาได้เปิด
ครับ
Vespa ตรงนี้ด้วยนะครับ Vespa บางบอนนะครับตอนนี้คนสนใจเดินเข้ามาตอบคำถามได้เลยแล้วอย่าเพิ่งไปซื้อที่อื่นนะครับมาที่เรา
ครับ ครับ
place order เราได้เลยครับโอเคนะครับเดี๋ยววันนี้ลาลูกค้าเลยขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ได้ครับโอเคครับขอบคุณครับ